ค่ะพี่ปูคะอยากสอบถามนิดนึงค่ะวันนี้ที่มาเรียนกับเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็สำหรับข้อมูลที่ได้เนี่ยก็ มีความรู้สึกว่ามีข้อมูลเยอะมากหลาย ๆ ด้านนะคะ เหมาะสำหรับคนที่สนใจที่จะเริ่มทำธุรกิจนี้นะคะ และตัวพี่เองก็เริ่มทำมาได้สักระยะหนึ่งแต่ว่าเป็นแค่ช่วงเริ่มต้น ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ได้รับถือว่าเหมาะมากเลยค่ะ
แล้วเราจะเอาไปใช้กับงานของเรายังไงคะ
ก็ตรงนี้คิดว่าได้ใช้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของ Product ที่จะผลิตขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของด้านการตลาดที่เราจะทำให้มันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์ด้านออนไลน์หรือว่าออฟไลน์อะค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่ปูบอกถึงความประทับใจนิดนึงค่ะประทับใจในวันนี้เรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ บรรยากาศนะคะก็คือความเป็นกันเองของทางทีมงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลนะคะที่ได้ถือว่าเยอะแล้วก็ทุกๆด้านจริงๆเหมือนที่พูดไปนะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้นี่ถือว่าน่าจะได้ใช้จริงๆแน่นอนด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นข้อมูลที่ใกล้ตัวแต่บางอย่างเราอาจจะมองข้ามไป
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่ปูมากเลยนะคะค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ